สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ครั้งนี้ครับ ผมช่างต้อมนะครับก็จะมา สอนสัก ภาพเหมือนนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ครั้งนี้ผมเลือกเป็นรูปน้าค่อมนะครับซึ่ง ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย น้าค่อมก็จาก เราไปได้ไม่นานจากโรคโควิดนะครับ นะครับ ก็ แสดงความเสียใจกับ ครอบครัวน้าค่อมแล้วก็แฟนๆคลับของน้าค่อมด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือกระดาษ Copy นะครับแล้วก็ปริ้นขนาดงานตามที่เราต้องการนะครับจริงๆภาพเหมือนผมแนะนำว่าให้มีขนาดสักนิดนึงนะครับไม่งั้นเวลาเราทำงานก็อาจจะยากแต่จริงๆภาพเล็กๆก็สักได้นะครับแต่ก็เอาไซส์ ประมาณกลางๆนะครับจะได้ไม่ ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราควรจะมาฝึกซ้อมในการสักเนี่ยนะครับ ก็ มีกระดาษ Copy นะครับผม ก็ขอแบบเป็นอย่างดีหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับการ Copy งานภาพเหมือนเนี่ย อาจจะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรา Copy เนี่ย ก็ต้องดู เงา ดูเฉดตรงไหนว่าเอ๊ะตรงไหนเราจะลงเข้มลงอ่อนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็คือเป็นหนังเทียมนะครับ ส่วนที่ เป็นอุปกรณ์ที่ช่างสักส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วก็คือพวกอุปกรณ์ เกี่ยวกับอุปกรณ์สักทั้งหลายพวกเครื่องสักสีอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเตรียมกันบ้างอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำยาที่เป็นน้ำยาลอกลายนะครับ สำหรับ สักโดยเฉพาะนะครับ ทาลงบน หนังเทียมนะครับหนังเทียมจริงๆของผมนี่จริงๆตอนแรกจะเป็นแผ่นใหญ่วันนี้นะครับแล้วผมตัดออกนะครับเพื่อจะได้ เก็บไปใช้ในงานอื่นต่อไปได้ประหยัดนะครับซ้อมทุกคนก็จริงๆผมเน้นเน้นว่า เป็นการฝึกซ้อมที่ต้องประหยัดหน่อยนะครับไม่ต้องใช้ ทุนในการทำที่สูงเกินไปนะครับ จะได้ไม่รู้สึกว่าโอ้ยทำที่แม่ง ลงทุนเยอะชิบเป๋งเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรจริงๆผมเน้นว่า ทำฝึกซ้อมบ่อยๆแล้วก็จะได้โดยธรรมชาติเองนะครับ อของพวกนี้อยู่ที่การฝึกซ้อมนะครับ หลังจากนั้นเราแปะกระดาษ ไปบนหนังเทียมแล้วนะครับซึ่งมีน้ำยาลอกลาย เราก็จะได้แบบตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบ ถึงยี่สิบ นาทีก็ได้ครับ ให้มันแห้งสนิทครับแล้วค่อยเริ่มทำงานนะครับ ครับผม ในคลิปเราก็จะสปีดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวนานเกินไปนะครับ เวลาทำงานก็เริ่มจากส่วนล่างก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นหนังเทียมนะครับจริงๆแล้วความยากของหนังเทียมมันจะมีนิดนึงนะครับตรงอันดับแรกเลยคือเวลาเราทำเนี่ยอ๋อมันจะ มันจะมันจะเช็ดยากหน่อยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองหนังเทียมอีกรุ่นนึงนะครับที่เป็นแบบหนานะ อันนี้ผมก็ใช้แบบที่ผมมีนะครับคือเอามา ทำให้เพื่อนๆดู ให้พอเข้าใจนะครับ การลงเงาเนี่ยก็จะลง mark ไปก่อนนะฮะ mark ในส่วนที่เรา Copy ไว้ให้มันเห็นแบบคร่าวๆนะครับว่าเออตรงนี้นะเข้มนะตรงนี้อ่อน แล้วจะทำให้งานเราคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราทำ ก็ให้นึกถึงผิวหนังจริงนะครับ จริงๆผิวหนังจริงเนี่ยเวลาถ้าเราย้ำมากๆหรืออะไรเงี้ย ถ้าตอนเวลาลอกแล้วมันอาจจะทำให้มันเป็นแผลหนักนะครับ ก็ ลง เบาๆล่างๆไปก่อนนะครับ เหมือนเราสเก็ตรูปอะครับสเก็ตล่างๆไปก่อน ไล่จากล่างขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผิวคนจริงๆตอนเรา Copy ไม่ดีเนี่ยถ้าเรา Copy แล้วติดไม่ดีหรือเป็นการซับไม่ดีหรือน้ำยาไม่ดีมีหลายสาเหตุนะครับก็อาจจะทำให้มันหลุดง่ายนะครับ อันนี้ผมก็ ลง เงาคร่าวๆนะครับ ขึ้นสังเกตเพื่อนๆจะสังเกตดูผมทำจากล่างขึ้นข้างบนนะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ผมไม่ได้ทำเงาเข้มมากนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเวลาเป็นหนังเทียมมันจะมีการดูดซับสีผิวเออสี ของ น้ำยาสักเนี่ยครับมากนิดนึง อ่ามันอาจจะทำให้ดูไม่ได้เข้มมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาทำงานเราก็จะปูบางๆก่อนแหละทำงานจริงบนผิวหนังบนผิวหนังจริงนะครับ เราก็จะปูบางๆเพื่อให้ เห็นรายละเอียดของโครงที่เรามาร์กไว้นะครับแล้วพอเวลานั่น เราก็ค่อยมาไล่น้ำหนักที่เข้มมากขึ้นนะครับ เป็นการปูพื้นนะครับอ่าเป็นการปูพื้นเหมือนเวลาที่เรา drawing นะครับ เรา drawing ก็เราก็จะลงบางๆก่อนนะเพื่อให้ mark ตำแหน่งของงานสักไปนะครับ อันนี้ก็ เริ่มคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ อืมจริงๆแล้วคลิปเนี้ยเจตนาที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็ ให้เห็นถึงการสักภาพเหมือนแบบคร่าวๆนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดแบบโอ้จะลงรายละเอียด detail ถึงขนาดแบบละเอียดยิบเลยนี่ ผมว่าชั่วโมงหนึ่งก็ก็ไม่น่าจะพอครับก็เลยเอาทำเป็นแบบ พอคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่า ถ้าใครอยากจะลง detail รายละเอียดอะไรนี้ก็ comment มาแล้วกันนะครับ อ่า นะครับก็เริ่มเป็นโครงโครงมากขึ้นแล้วครับอ่าหลังจากนั้นผมก็จะมาเริ่มอ่า ไล่น้ำหนักที่เข้มขึ้นส่วนที่เป็นส่วนที่ลึกขึ้นนะครับ ข้อเสียของหนังเทียมนิดนึงก็คือจะมีความแบบ กระด้างกว่าผิวคนนิดนึงแล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เวลาเช็ดถ้าเป็นงานแบบเงาไล่เฉดเยอะๆเนี่ยจะซับออกยากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานแบบ detail ง่ายๆเช่นถมดำหรือ อ่าไล่เงาไม่กี่เฉดอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้จริงๆหนังเทียมนี่ก็ถือว่าใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ จริงๆหน้าของน้าค่อมนี่ก็มี character ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ถ้าลงบนผิวหนังจริงนี่ น่าจะออกมาได้เนียนกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้ก็ถือเป็นการฝึกซ้อมนะครับ เพื่อทำความเข้าใจในการลงเฉดลงเงานะครับ เข็มที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเข็มแบนเก้านะครับ แล้วก็มีเข็มกลุ่มนิดหน่อยครับเพื่อเข็มกลุ่มห้านิดนึงเพื่อ เอามา สะกิดในส่วนที่เป็นช่องเล็กๆเช่นตาเช่นร่องฟันพวกอะไรพวกนี้ครับ จะทำให้ เข้าซอกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็แต่งไปครับแต่งไปจริงๆเหมือน drawing เลย feel เหมือน drawing ถ้าคนมีทักษะ drawing ก็จะพอนึกภาพออกนะครับแต่ถ้าคนไหน ไม่ได้มีทักษะทางด้าน drawing อาจจะต้อง อาจจะต้องศึกษานิดหน่อยนะเพื่อจะได้ เป็น ทักษะที่เพิ่มขึ้นในการทำงานจากปีก ไปอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เริ่มพอเป็นเค้าโครง ของน้าเขาแล้วนะครับ ตอนทำไปก็ต้องเช็ดไปครับ <laughs> เพราะว่า มันค่อนข้างจะ มันจะค่อนข้างจะ สีมันจะ ติด และเช็ดออกยากหน่อยพอเวลาผมลงดำเยอะๆปุ๊บผมจะเช็ดออกยากนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับในการทำนี้คือเป็นการ ฝึกซ้อมนะครับ ให้เข้าใจครับว่า เงาไปยังไง ลงน้ำหนักแค่ไหน ถ้าพูดตรงๆจริงๆสักผิวกับสักหนามเทียมอ่ะ ก็มีความต่างกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่า ใช้ทักษะ เดียวกันครับ ไม่แตกต่างกันมากครับ เริ่มเป็นหน้าของน้านะครับ จริงๆผมไม่อยากจะลงเฉดเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าปัญหาของมันคือลงมากๆแล้ว มันจะเลอะเทอะผมก็เลยอ่ะเอาแค่นี้ <laughs> นี่ผมไม่ได้ใช้เวลานานมากนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณ ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆหน้าของน้าก็มี character อยู่แล้วครับก็เลย ทำไม่ได้ยากมากนะฮะ แต่สำหรับคนที่เริ่มงาน ภาพเหมือนเนี่ยอาจจะต้อง นิดนึงครับอ่านิดนึงว่าลงเงาเฉดยังไง จริงๆแล้วเราอาจจะต้องคุยเรื่องการผสมเฉดเงาเพื่อทำงานภาพเหมือนนะครับ จะได้เข้าใจรายละเอียดมากขึ้นนะครับครั้งนี้ก็เป็นการทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณต้นแบบน้าค่อมด้วยนะครับ ที่มาทำให้เราศึกษาในครั้งนี้นะครับ ก็ในครั้งต่อๆไปผมก็จะมาลงรายละเอียดของการทำงาน สักที่มากขึ้นนะครับ ปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆที่หลายคนอาจจะ ไม่ทราบนะครับเพื่อจะได้เป็นการศึกษาร่วมกันไปนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ